Kumon เริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่น โดยคุณครูมัธยมปลายท่านหนึ่ง ที่อยากช่วยลูกชายให้เก่งวิชาคณิตศาสตร์ เขาจึงเขียนแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ให้ลูกชายของเขา ระบบการเรียนคุมองเริ่มต้นจากความรักของคุณพ่อท่านหนึ่งที่มีต่อลูกชาย ที่ศูนย์คุมองไม่มีกระดานดำ ไม่มีตำราเรียน ไม่มีการสอน ที่คุมอง เด็กๆจะเรียนรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดในระดับที่พอเหมาะพอดีกับความสามารถของแต่ละคน คุณครูคุมองจะไม่บอกคำตอบแก่นักเรียนทันที แต่จะคอยสังเกต ประเมิน และให้กำลังใจนักเรียนเพื่อสร้างความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเอง คุณครูคุมองทราบดีว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน แต่ละคนมีความพิเศษ และแต่ละคนก็มีบุคลิกภาพและความสามารถในการเรียนรู้เฉพาะตัว นั่นคือเหตุผลที่นักเรียนคุมองเริ่มเรียนจากระดับที่เหมาะสมกับความสามารถของตนเอง แบบฝึกหัดคุมองได้รับการออกแบบมาเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนก้าวหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แบบฝึกหัดคุมองถูกวางโครงสร้างมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้นักเรียนเริ่มต้นทำเนื้อหาที่ง่ายก่อน เพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ด้วยตนเอง การเรียนก้าวหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเช่นนี้ ช่วยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และในขณะที่แบบฝึกหัดของคุมองค่อยๆ เพิ่มระดับความยากมากขึ้น นักเรียนแต่ละคนจะมีแรงจูงใจมากขึ้นที่จะเรียนก้าวหน้าไปให้ถึงเป้าหมาย และจากการที่นักเรียนเรียนก้าวหน้าจนผ่านระดับต่างๆ ไปได้ด้วยความสามารถของตนเอง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นนักเรียนชั้นประถมสามารถเรียนเนื้อหาระดับชั้นมัธยมปลายได้ ที่คุมอง นักเรียนจะเติบโตขึ้นจากความพยายามของตนเอง และเราเชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถตระหนักได้ถึงศักยภาพอันเต็มเปี่ยมของตนเอง นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อของเราเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต่างต้องการที่จะมอบให้บุตรหลานของเราใช่หรือไม่ ในขณะที่ประเทศและภาษาที่ใช้อาจจะมีความหลากหลาย แต่ระบบการเรียนแบบคุมองมีความเป็นสากล ปัจจุบันคุมองมีนักเรียนมากกว่า 4 ล้านคนใน 49 ประเทศทั่วโลก คุมองสร้างความได้เปรียบในด้านวิชาการให้แก่เด็กๆ เพื่อที่จะแข่งขันในโลกปัจจุบันได้ และทั้งหมดนี้คือระบบการเรียนแบบคุมอง ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบการเรียนแบบคุมอง รวมถึงสิ่งที่คุมองสามารถมอบให้แก่บุตรหลานของท่าน กรุณาคลิกที่ลิงก์บนหน้าจอนี้